นี่เจอกับเก๋อีกแล้วนะครับในช่องเก๋ขายฟอร์ดครับผมครับวันนี้ก็มีความยินดีอย่างยิ่งเหมือนเดิมครับ เจ้ารถ XLS นะครับผมเป็นรถยอดนิยมในท้องตลาดคำนี้ต้องหาที่เขาเรียกว่าอะไรอะเปรียบเทียบไม่ได้อีกแล้วเนาะรถรุ่นนี้ครับแต่งยังไงก็ดูดีแต่งยังไงก็สวยนะครับผมจะแต่งยังไงก็ยังเหมือนกับรุ่นพี่หมีใหญ่ของเราพี่แรปเตอร์นะครับผมแต่เจ้าตัวนี้ครับพิเศษสุดเลยครับเป็นเจ้าตัว XLS นะครับ170แรงม้านะครับผม200โทษทีครับอันนั้นคนละรุ่นกันเป็นไงครับ หลงครับมันขายเยอะเกินไปจนหลงครับโอ้โหตัวนี้เนี่ยครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยครับ จะเป็นเจ้าตัว 2.0 นะครับผม170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับผมอันนี้ถูกต้อง ครับแต่งแบบนี้เลยนี่เป็นไงครับแต่งแบบนี้ครับลูกค้าขอแบบน้ำเงินดำคันก่อนหน้านู้นครับเป็นแรปเตอร์นะครับผมน้ำเงินม่วงคราวนี้เขาขอจัดแบบตัดกันหน่อยครับน้ำเงินดำนะครับผมใส่ชุด Hamme เหมือนกันนะครับผมนี่เจ้า รุ่นนี้นะครับเป็นเจ้ารุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็กในท้องตลาดเลยแต่ แต่ง Hamme ออกมาเนี่ยไม่เล็กนะครับแต่งออกมาแล้วเนี่ยคือดุดันเข้มลุยได้เหมือนกันกับรุ่นพี่เลยนะครับผมเจ้าตัวนี้มันดีตรงที่ ราคาย่อมเยาครับ 799,000 บาทสุดยอดไปเลยครับผ่อนสบายๆครับ 8,000 กว่าบาทเนี่ยครับเดี๋ยวเก๋จัดให้เลยครับพร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับผมลูกค้าท่านไหนก็ทักมาได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันดีกว่าครับแต่งแบบนี้มันได้ยังไงมันดียังไงนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Hamme นะครับผมมีลูกเล่นมาให้เยอะมีตรงช่องเซ็นเซอร์มาให้พร้อมมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาพร้อมเลยนะครับในตัวกันชน Hamme เนี้ยนะครับ มีแข้งล้างมาให้ด้วยครับไอตัวข้างล่างเนี่ยครับเอาไว้กันกระแทกนะครับผมลุยได้แบบสมบูรณ์สมบัติไม่ต้องกลัวข้างล่าง มีปัญหานะครับผมลุยได้ทุกที่นะครับผมมาพร้อมกับกระจังหน้า FORD แบบนี้เลยนะครับผมดำตัดน้ำเงินนะครับผม ตัวอักษร Ranger ตัวนี้ขาดไม่ได้ครับบ่งบอกถึง รถแรงรถแข็งแกร่งนะครับผม ด้านข้างก็มากับซุ้มล้อแบบนี้ครับซุ้มล้อจริงๆมันมีให้เลือกหลายแบบเนาะลูกค้าก็ขอเป็นแบบฟันเฟืองนะครับฟันเฟืองมันก็จะดูมีมิติมากขึ้นดูสวยงามมากขึ้นนะครับผม มาดูข้างล่างกันครับตัวนี้ครับไม่เปลี่ยนปีกนกไม่เปลี่ยนชุดยกไม่เปลี่ยนอะไรนะครับผมใส่แค่ล้อเข้าไปเนี่ยครับเป็นล้อขอบ18เนี่ยครับเป็นยางซูแม็กนะครับผมยางซูแม็กตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับผมลุยได้ ทุกสถานการณ์ลุยได้ทุกแบบนะครับผมเป็นยางที่ คนกำลังนิยมใส่ในรถสไตล์แบบนี้นะครับ สไตล์อเมริกันที่มันแบบลุยเป็นออฟโรดได้ดีนะครับผมนี่ครับมาพร้อมบันไดข้างอย่างนี้เลยนี่บันไดข้างตัวนี้ก็เป็นบันไดเหล็กนะครับ ลูกค้าเวลาจะเบียด ฟุตบาทจะเบียดอะไรไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าบันไดนี้เอาอยู่แล้วครับ แข็งแรงบึกบันบึกบึน มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมี roll bar เป็น Outlander นะครับ Outlander ตัวนี้ตัวหนังสือก็จะเด่นมากเลยครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับผม แต่ตัวนี้จะไม่มีไฟเบรกนะครับผม แต่ก็มีรุ่นที่มันสามารถมีไฟเบรกให้ได้นะครับ ก็เอาตามนี้ไปก่อนนะครับผม นี่ฝาท้ายก็ยังไม่ใช่ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ แต่ก็สามารถเพิ่มเป็นฝาท้ายผ่อนแรงได้นะครับ รุ่นนี้ ตัวกระบะเนี่ยครับสามารถวางพาเลทได้เต็มเลยนะครับผมนี่วางพาเลทได้แบบพอดีเลยครับ ไม่ต้องแบบเอียงตะแคงข้างเลยนะครับผม เป็นไงครับในรุ่นนี้ มาพร้อมกับกาบท้ายแบบนี้เลยนี่ FORD ตัวแบบนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียก็มีนะครับผมข้อดีเพื่อความสวยงาม ข้อเสีย มีบ้างเอาง่ายๆเลยต้องยอมรับต้องให้ลูกค้ายอมรับก่อนนะครับว่าคุณติดไปคุณสวยจริงนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีใช้ไปนานๆแล้วมีแบบน้ำเข้าไปขังหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็อาจจะขังแล้วมันหาอะไรไม่มีทางออกอ่ะก็อาจจะแบบขึ้นสนิมได้หรือว่ามีข้อเสียอยู่นะครับผมแต่จริงๆก็ติดเข้ามาก็ดูสวยงามนะครับผมพร้อมตัวอักษรแบบนี้เลยนี่ตัวอักษรแบบนี้ครับ ตัวอักษรก็มีหลายสีหลายแบบนะครับผมสามารถเลือกได้ หรือจะเป็นตัวสติกเกอร์ไว้แปะก็ได้นะครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยนี่ข้างหน้ามี Hummer แล้วข้างหลังก็ต้องมีกันชนท้ายแบบ Hummer นี่ครับ ออกแบบมาพร้อมกับตัวหูลากเลยนะครับเนี่ยครับ เอาไว้ลากเพื่อนๆที่ติดหล่มก็ได้นะครับเนี่ยมีหูลากมาให้พร้อมทั้งสองข้างเลย มีไฟสปอตไลท์ไฟเขาเรียกว่าไฟส่องขณะถอยนะครับผมเนี่ยเพิ่มความสว่างเข้าไปอีกนะครับผมสุดยอดจริง แล้วก็มีไฟส่องตัวป้ายทะเบียนให้ทั้งสองด้านนะครับ เป็นไงบ้างครับ รถรุ่นนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์กับ คนที่กำลังอยากได้รถลุยๆ แล้วก็งบน้อยนะครับผมอยากได้รถออกรถในราคาแบบแสนต้นๆ แล้วได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ ก็ทักหาผมได้นะครับ เก๋นะครับผม 0954494533 อยากได้แบบนี้ก็ทักหาผมนะครับ แต่งหล่อๆนี้ก็ทักหาผมเช่นเคยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับใน EP นะครับ EP นี้ในช่องนี้ช่องเก๋ขายฟอร์ด ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ EP หน้า ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวไปดูรถเอเวอเรสต์ที่แบบแต่งสวยๆ อีกสักคันหนึ่งหรือว่าจะแต่งเรียบๆหรูๆ อันนี้ครับเอาไว้ขับในเขาเรียกว่าขับในส่วนงานข้าราชการดีกว่าครับ ดูดีครับ ดูมีสไตล์ครับ สุดยอดจริง ไว้ EP หน้าเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ